คุณผู้ชมเคยเจอไหมครับ กับปัญหาที่ถังออกซิเจนเนี่ยน้ำหนักมากเคลื่อนย้ายก็ลำบากขาดความต่อเนื่องในการใช้งาน แล้วแถมเนี่ยงบยังบานปลายอีก เครื่องผลิตออกซิเจน Medical Grade ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มือหนึ่ง ด้วยตัวเครื่องที่ใช้งานง่าย เบา
เบา
เคลื่อนย้ายสะดวกด้วยล้อ สี่ ล้อที่ติดมากับตัวเครื่อง ใช้งานยาวนานได้ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง ไม่ต้องเติมออกซิเจนอีกเลย เหนือกว่าด้วยระบบแจ้งเตือนที่มาพร้อมกับตัวเครื่อง อีกทั้งให้ความบริสุทธิ์ของออกซิเจนสูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบพ่นยาในตัว เครื่องผลิตออกซิเจนตัวนี้เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยพักฟื้น ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจ รวมถึงผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า ด้วย สำหรับลูกค้าที่สนใจเครื่องผลิตออกซิเจนของ Distar Care อย่าลืมกดตะกร้าข้างล่าง หรือใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ